สวัสดีค่ะ มาต่อแถวที่สองกันเลยนะคะ ของเสื้อลายสับปะรด ลายใบสับปะรดเล็กนะคะ ขึ้นแถวที่สอง โซ่สามขึ้นมาไว้แล้ว ก็ ขึ้นมาในช่องตรงนี้สี่หลักขั้นด้วยโซ่สอง หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สอง เสร็จแล้วก็ถักขึ้นมาอีกสองหลัก แล้วก็มาถักช่องนี้ สองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แบบนี้ โซ่สาม โซ่สามพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็มาถัก F ลงในตรงโซ่สอง ตรงที่ 2x ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ไปลายที่สองนะคะ สองครั้งก่อนหรือว่าสองหลักก่อนนะคะ F สองครั้งขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ถักขึ้นมาอีกสองครั้ง มาช่องที่สอง F ขึ้นมาสองครั้ง โซ่สอง แล้วก็ F ขึ้นมาอีกสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม แล้วก็มาถัก F ลงใน X 2x จุดนี้ F ละหนึ่ง F ละหนึ่ง ก็จะเป็นลายที่สาม ที่เหลือก็ถักวนไปแล้วมาจบแถวด้วยกันนะคะ โซ่สามเพื่อจะไปถัก F 2F อยู่จุดกึ่งกลางระหว่างลาย ถักไปค่ะ จบแถวที่สองกันนะคะ โซ่สาม โซ่3โซ่4ก็ได้ จริงๆแล้วในแพทเทิร์นเขาแถวนี้จะแถวที่2จะเป็น โซ่4แล้วก็2 4 5แถวที่1จะเป็นโซ่5แต่บัวรู้สึกว่ามันห่างไปเนี่ย มันห่างไปบัวก็เลยปรับมาเป็นโซ่3แต่ถ้าใครจะใส่ โซ่4ก็ใส่ไปได้นะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะถักไปด้วยกันถักเป็นเพื่อนกันนะคะ จุดนี้ก็ยังคงลงเหมือนเดิม แล้วก็มา C ในจุดนี้โซ่3นับขึ้นมาเลย แล้วก็ C เข้าไป ดึงผ่านเลื่อน เข้ามา เป็นจุดเริ่มต้นอยู่ในจุดนี้ ในช่องนี้ ขึ้นโซ่3ขึ้นโซ่3แล้วก็ถักเพิ่มขึ้นมาอีก1แล้วก็โซ่2ถักเพิ่มขึ้นมาอีก2ครั้ง ในช่องเดียวกันแล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5พันแล้วก็มาลงจุดนี้เหมือน เริ่มต้น4หลักหรือว่า4ครั้ง ขั้นด้วยโซ่2 2หลักขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ถักเพิ่มขึ้นมาอีก2หลัก ก็จะขยายลายแบบนี้ แล้วก็โซ่3โซ่3หรือโซ่2เราต้องปรับให้มันโค้งเข้าหากัน โซ่เขาก็จะลดมาตามลำดับ จุดนี้ก็ลงเหมือนเดิมค่ะลงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลย2แล้วก็โซ่2ก็มาถักจุดนี้ F 2ครั้งขั้นด้วยโซ่2อันนี้เป็นลายที่2แล้วนะแล้วก็โซ่5 3 4 5นับไปด้วยบัวคนชอบลืม ถ้านับไปด้วยมันก็ถักไปนับไปมันก็ จะรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ จุดไหน โซ่2ถักจุดนี้ ดึงขึ้นมา โซ่2เพื่อจะไปลายที่3ก็ถักแบบนี้วนรอบเลยนะคะ จบแถวที่3ขึ้นแถวที่4นะคะ โซ่สามมาแล้วก็ อันโซ่นี้สามารถปรับได้ลดได้นะคะ ปรับขึ้นปรับลงได้ ลดได้เพิ่มได้ เสร็จแล้วก็ C เข้าจุดนี้เลย โซ่สาม ดึงผ่านออกมา เลื่อนห่วงเข้าไป ขึ้นโซ่สาม ถักเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สอง ถักลงไปอีกสองหลัก โซ่สาม โซ่สามมาแล้วก็ลงในโซ่ที่สาม หนึ่ง สอง สาม ลงหนึ่งหลัก โซ่สาม แล้วก็มาถักจุดนี้ สองหลักขึ้นมาก่อน โซ่สอง ถักขึ้นมาอีกสองหลัก สองหลักหน้า โซ่สอง แล้วก็สองหลักหลัง จุดนี้ก็โซ่สามมา แล้วก็ X ลงในจุดนี้ ลงหลักที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง X ลงครั้งที่สองในหลักที่สอง โซ่สาม มาลายที่สอง ถักขึ้นมาสองหลักก่อน โซ่สอง แล้วก็ ถักขึ้นมาอีกสองหลักหลัง โซ่สาม หนึ่งหลักลงในโซ่ที่สาม หนึ่ง สอง สาม สองหลักก่อน โซ่สอง แล้วก็สองหลัก โซ่สาม X ลงในหลักที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง X ลงในหลักที่สอง ครั้งที่สอง หนึ่ง สอง สาม เพื่อจะมาลายที่สาม ถักวนไปจน จบรอบแล้วมาจบแถวด้วยกันนะคะ โซ่ที่สามลงให้ครึ่งนะ ไม่ครึ่งแล้วมันจะเบี้ยว หนึ่ง สอง ถักไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาจบแถว จบแถวที่สี่กันค่ะ โซ่สามมาก่อน แล้วก็ X ลงไปในหลักที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง X ลงไปในหลักที่สองครั้งที่สอง โซ่สาม แล้วก็สี่ดึงผ่าน เลื่อนโซ่มาเลื่อนห่วงมา ตรงนี้ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ถักขึ้นมาหนึ่งหลัก โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม จุดนี้ขึ้นสองหลัก โซ่สาม แล้วก็ลงสองหลัก หนึ่ง สอง สองหลักหลังขึ้นมา เดี๋ยวนะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาถักจุดนี้เลย ก็ถือว่าปิดช่องนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม อันนี้มาลายที่สองแล้วนะ ถักสองหลักขึ้นมาในตรงจุดหนึ่งหลัก เพิ่มขึ้นมา แล้วก็โซ่สามมาถักจุดนี้ต่อ สองหลักแรก โซ่สอง ถักสองหลักหลังขึ้นมา โซ่สาม เพื่อจะไปลายที่สาม ถักแบบนี้วนไปจนรอบและมาจบแถวกันอยู่ EP ที่สามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ